เสสังมังคลายาจามิ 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 ขอให้ผู้นำมาเจริญเจริญ ขอให้ผู้ดื่มกิน นะมีสุขภาพแข็งแรง อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจริญพร โยมเอ้ย ครับ ถ้าดวงบ่แข็งจะไปบายนะ ดวงแข็งจะไปบาย
มันสิเข้าเจ้าของ โอ้ย มันจะขาด ซ้อนแน่นั่น ซ้อนแน่มันขาดได้นั่น โจมดาก โจมดากแน่มันจะขาดได้นั่นน่ะ
เสสังมังคลายาจามิ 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 ขอให้ผู้นำมาเจริญเจริญ ขอให้ผู้ดื่มกิน นะมีสุขภาพแข็งแรง อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจริญพร โยมเอ้ย ครับ ถ้าดวงบ่แข็งจะไปบายนะ ดวงแข็งจะไปบาย
มันสิเข้าเจ้าของ โอ้ย มันจะขาด ซ้อนแน่นั่น ซ้อนแน่มันขาดได้นั่น โจมดาก โจมดากแน่มันจะขาดได้นั่นน่ะ